จิตำงาซะก่อนอันดับแรก งาเฮาก็คั่วไว้แล้วเด้อจ้า ตำพริกที่เฮาคั่วไว้เด้อค่ะพี่น้อง มีพริก มีกระเทียม หัวหอมแดง หน่อไม้นี่เฮาโอไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ปรุงเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องหน่อไม้นี่คือสุกแล้วเรียบร้อย เพิ่มน้ำปลานิดหน่อย ชูรสตามใจ งาคั่วไว้แล้ว หอมรวม เรียบร้อยค่ะ แล้วแล้ว ซุปหน่อไม้ อันนี้อุ่นข้าวเย็นเด้อค่ะพี่น้อง อุ่นข้าวเย็น ข้าวเย็นเหลือหลาย บ่ต้องใส่ก็ได้ เทลงกล่องเลยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ กับข้าวมื้อนี้